นี้จะมาอ่าน เอ่อ มานีมานะครับ
อืม
เริ่มจากตัวแรกเลยนะครับ ปูนา มี สีดออำดำ โตก็ มี หู
อ๋อ
ส
กอี
ดำ หูโตมีปูนา มานีจา ต
จะตีี
ตี บูนา ปูนา บอไอไป นอไอในปู มานี
ทอเอ
เท ยา ทอ อาทา หูโต มา นีทา ยาบอ บอ เอาเบาเบา โต เอา ขา รอกอเอา เกา หู
จบหรือยัง
เสร็จแล้วครับ
สวัสดีครับไหม
สวัสดีครับ เสร็จแล้วครับ
อย่าลืมกด
Subscribe
กด
กระดิ่ง
กดอะไรด้วย
Subscribe กด
ไลค์
ไลค์ Subscribe ช่อง angpao ด้วยนะครับ เสร็จแล้วครับแม่